สวัสดีครับ ในครั้งนี้เราจะเพิ่มความสามารถในการเป็นเครื่องคิดเลขแบบพื้นฐานให้กับโค้ดของเรานะครับ โดยครั้งนี้เราสร้างส่วน password ตรงนี้เราเราจะยกยกเลิกชั่วคราวก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เราตอนที่เราทดสอบโปรแกรมที่เราเพิ่งเขียนจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเช็ค password ตรงนี้ ก็เราจะเพิ่มเมนูเมนูนะครับ เป็นเมนูที่สามก็แล้วกันนะครับ เมนูที่สามนี่ให้เป็น calculator เป็นเครื่องคิดเลขนี่นะครับเราเพิ่มเรียบร้อยแล้วตรงนี้ต่อไปกลับไปที่ main function นะครับ ตรงนี้เราก็จะเรียกใช้งาน calculator ของเรานะครับ โดย calculator นี้จะรับตัวแปร m ที่เป็นค่าของเมนูนี้เข้าไปนะครับ เพื่อจะเปรียบเทียบนะว่าใช่เมนูของ calculator คือเมนูที่สามหรือเปล่านะครับนั้นเราก็จะเริ่มออกแบบ calculator ของเรานะครับจะรับตัวแปร m จาก main function นะครับ เข้ามาเก็บไว้ในตัวแปร i ของ calculator นะครับจากนั้นตรงนี้เราก็จะเปรียบเทียบนะครับว่าค่าเมนูที่รับเข้ามาได้เท่ากับ สาม ใช่หรือไม่นะครับ ถ้าใช่ก็ให้ทำซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราเคยทำในหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาแล้วนะครับ การเปรียบเทียบแบบนี้ แต่เดี๋ยวเราจะลองใช้แบบ ถ้าไม่เท่ากับสามนะ เราจะสั่งให้โปรแกรม return กลับไปนะครับ อย่างนี้นะ ก็หมายถึงว่าถ้าไม่ใช่เมนู calculator นะ เราสั่งให้ return เพราะนั้นโปรแกรมก็จะไม่เข้าไปทำไม่ทำบริเวณนี้นะครับ นี่ก็ลองใช้ดูนะครับทำได้อีกแบบนึงตรงส่วนของตัวแปรนะตัวแปรของ calculator ผมก็จะประกาศ ตัวแปรเพื่อจะนำมาเก็บค่าตัวเลขที่เราป้อนเข้าไปนะเหมือนเราใช้เครื่องเลขนะครับ กับจะจะเก็บไว้ใน x นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ที่คำนวณได้ก็จะเก็บไว้ใน result ตัวนี้นะครับ ส่วนตัว operator คือตัวสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์บวกลบคูณหารนะที่เราจะทำในครั้งนี้ก็จะเก็บไว้ในตัวแปร ch ก็แล้วกันนะครับ เป็น char นะครับสองตัวนี้เป็น float นะเป็นทศนิยมเลขเลขทศนิยมนะครับจากนั้นก็น่าจะพร้อมใช้งานละตัวแปรพวกนี้นะครับ ก็จะเริ่มวาง Do while นะ วางลูปนะครับ เพื่อควบคุมการวนรอบ ถ้าแบบนี้ก็เราก็เคยใช้มาแล้วก็คือ ลืมตัวนี้ไปตัว คือเราสร้างลูปไม่รู้จบนะครับตรงนี้ ซึ่งทำงานไปเรื่อยๆนะทำงานโค้ดที่อยู่ข้างในนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่ม การทำงานครั้งแรกในลูปเราก็คือเราจะแสดงผลลัพธ์ คิดว่าต้องแสดงตรงนี้ก่อน แสดงผลลัพธ์หรือ result ให้ user มองเห็นก่อนว่าตอนนี้หน้าหน้าจอเครื่องเลขเราเนี่ยผลลัพธ์ไปเท่าไหร่นะเหมือนเราใช้เครื่องเลขทั่วๆไปนะครับ อย่างนี้แล้วกันนะพิมพ์คำว่า result เท่ากับ เราจะแสดง float floating point นะครับ ก็เป็น percent f เว้นตรงนี้สักหน่อย แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ สิ่งที่เราจะส่งออกทาง percent f ตัวนี้ก็คือ result ตัวแปร result นะครับ ที่เราประกาศไว้ข้างบนตรงนี้ เอาล่ะตรงนี้น่าจะใช้ได้แล้วครับ จากนั้นเรา อาจจะทำอีก สักอย่างคือ เดี๋ยวเราจะลองทำทีละส่วนนะครับ เราจะเริ่มต้นป้อน โอเปอเรเตอร์ก็คือตัวกระทำทางคณิตศาสตร์ละนั้นเราก็จะทำอย่างนี้นะครับ เราจะวนรอ user นะครับรอผู้ใช้งาน ให้กดเครื่องหมายการกระทำทางคณิตศาสตร์บวกลบคูณหารนะครับ ใน step นี้โดยใช้การวนรอบนะครับ ซ้อนเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง y หนึ่งเหมือนกันเลยนะเป็น ลูปไม่รู้จบเหมือนกัน จากนั้นเราก็ จะแสดงข้อความบอก user ว่าให้ป้อนตัวกระทำทางคณิตศาสตร์นะครับ operator กันแล้วกันนะครับ จากนั้นก็จะรับ คีย์เข้าไปหนึ่งคีย์นะ getch นะครับใช้ getch เหมือนคราวที่แล้ว นะคราวก่อนๆเราเคยใช้แล้วตรงนี้ เมื่อเรารับค่าคีย์หนึ่ง หนึ่งคีย์เข้ามาแล้วก็ ผมจะทำการตรวจสอบนะครับ อันนี้แล้วแต่เราออกแบบนะ ผมจะเปรียบเทียบว่าถ้า ch เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งค่า ค่า ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเป็นค่าประจำคีย์ E S C นะคีย์ E S C มุมบนซ้ายคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มนั้นจะได้ค่าของ ch เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ผมก็จะสั่งให้โปรแกรม ออกจากในส่วนของ calculator นี้ไปนะ ก็คือ จบโปรแกรม calculator ส่วนนี้นะ ออกไปทำงานที่เมนูตามปกตินะ ก็จะใช้คำสั่ง return อย่างนี้นะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ ขอขอเขียนคอมเมนต์บอกตรงนี้นึง นั้นถ้า user กด key E S C ก็จะปิด calculator แล้วกลับไปสู่เมนูนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เราก็จะเปรียบเทียบต่อว่า ch เราคงต้องเปรียบเทียบหลายตัวนะครับ เพราะมีบวกลบคูณหาร ลองดูว่า user กดปุ่มบวกใช่หรือไม่ ถ้า user กดปุ่มบวกหรือนะหรือใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เอ่อเป็นขีดแนวดิ่งนะครับ vertical line สองตัวอย่างนี้ ปุ่มนี้จะอยู่ตรงปุ่มเดียวกับ backslash นะครับบนคีย์บอร์ดเรา กด สองตัวนะครับ กด สอง ครั้งอ่าอย่างนี้นะตรงนี้จะหมายถึงอ่าขอเขียนคอมเมนต์บอกนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะหมายถึง or นะครับ หมายถึง or คือหรือนะหรือถ้า ch เท่ากับลบนะครับ หรือนะตรงนี้ ch เท่ากับต้องใช้เท่ากับ สอง ตัวนะอ่านี่เป็นการให้ค่าไป คูณนะครับ หรืออ่า ch เท่ากับหารนะตรงนี้ ก็เราจะทำเครื่องเลขแบบพื้นฐานบวกลบคูณหารนะครับ ถ้าใครจะสร้างมากกว่านี้ก็หรือไปได้เรื่อยๆนะอาจจะเป็น square root หรือว่ายกกำลังสองอะไรอย่างนี้นะก็ทำได้นะ แล้วแต่เราดีไซน์นะครับ จะใช้ตัวอักขระอะไรนะตรงนั้น ถ้าเป็น ch เป็นบวกลบคูณหรือหาร เราก็จะสั่งให้ตรงนี้แหละนะครับ การทำงานตรงนี้จะมีคำสั่งที่เราไม่เคยรู้สึกจะเคยใช้เหมือนกันนะเบรกคราวที่แล้วนะครับเบรกตัวนี้ก็จะทำให้มันออกจาก do while ตรงนี้ไปนะเหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับนึกจะใช้ตอน password ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่า user ไม่ได้กดบวกลบคูณหารนะไม่ได้กดบวกลบคูณหาร โปรแกรมก็จะมาถึงตรงนี้นะมาถึงตรงนี้ เราก็จะสั่งให้ขึ้นบรรทัดใหม่วางแผนไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อให้วนลูปนะวนลูปด้วย while ตัวนี้กลับไปรับค่า operator ใหม่นะที่ user ป้อนเข้ามานะครับเดี๋ยวเราลองตรงนี้ก่อนก็น่าจะได้นะครับ แต่เรายังติดอยู่ในลูปโอเค ตรงนี้น่าจะได้ละเพราะ return ได้นะลืมดูนี้เดี๋ยวลอง compile ดูก่อนนะครับมี error ตรงนั้นใช่ ยังไม่ได้ประกาศรูปแบบฟังก์ชันเราก็ copy ตรงนี้ไป วางลงไปนะครับ เป็นฟังก์ชัน prototype compile ใหม่นะดูเหมือนจะ ขออ่านแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะผ่านแล้วนะ ลองบิวดูก็ได้นะครับ เมนูเรามาแล้วนะ เมนูที่สามนะครับ ลองกดเลือกเมนูสามดู มาแล้วนะครับ result พิมพ์ออกมาเป็นศูนย์ operator เราลองกดค่าอื่นดูก่อนนะ ลอง A B C D ดูนะครับ โปรแกรมหลุดออกมาที่ เมนูนะครับนี่ โค้ดเราน่าจะมีบั๊กนะครับ เดี๋ยวผมขอดูในโค้ดก่อนนะครับ เพราะที่จริงถ้าจะหลุดมาเมนูต้องเป็นเป็นคีย์ยี่สิบเจ็ดอ่าตรงนี้นี่เองนะครับ เราทำผิดตรงนี้นะ ตรงทัดห้าสิบ เท่ากับนะครับต้องมีสองตัวนี้ เมื่อกี้มีตัวเดียวนะครับ แก้ไขตรงนี้ด้วยนะจากนั้นก็ compile ใหม่นะครับ รันใหม่ ทดสอบอีกครั้งนะ กด A B C D อ่าได้ละ ไม่รับนะครับ ถ้ากดไม่ใช่บวกลบคูณหารก็ไม่รับ operator เข้าไปนะ แสดงว่าตัวกระทำทางคณิตศาสตร์ตรงนี้ไม่รู้จักนะ เราลองกดบวกดูนะครับ อ่ากดบวกได้นะ พิมพ์ result มาเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะแล้วก็วนกลับไปรับ operator อีกนะครับ ลองลบดูนะครับ แล้วก็ได้นะ แต่รู้สึก result ตัวนั้น มันไม่ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ไม่ขึ้นบรรทัดใหม่นะ เดี๋ยวลองกลับไปดูครับ อาจจะต้องแก้โค้ดนิดหน่อยตรง result รู้สึกจะแสดงผลซ้อนๆกันให้ดูยาก ลองบวกลบคูณหารได้นะครับ ถ้าป้อนตัวเลข ตัวเลขก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะไม่ใช่บวกคูณหารนะครับ บวกลบคูณหารนะได้นะครับ ลองกดปุ่ม E S C นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะ ว่าจะหลุดไปสู่เมนูได้หรือไม่ตามที่เราสั่ง กลับมาได้แล้วนะครับ ก็แสดงโค้ดที่เราเขียนใช้งานได้แล้วนะในเบื้องต้นนะ เอาละคราวนี้ก็กลับมาที่โค้ดนะครับ ตอนนี้เราสามารถจะรับ บวกลบคูณหารเข้ามาใน ซี เอช ของเราได้แล้วนะครับ ก็จะทำต่อในส่วนนี้นะครับ เราออกมานอกลูป ลูปในแล้วนะครับ ออกมาสู่ลูปนอกแล้วนะ ตรงนี้ผมก็จะสั่งให้พิมพ์นะ พิมพ์ตัว operator คือตัวกระทำคณิตศาสตร์ที่เราป้อนเข้ามาทาง ซี เอช ออกมาที่หน้าจอนะ ก็ print f percent c นะครับ ตรงนี้น่าขึ้นบรรทัดใหม่นะ แล้วก็ ซี เอช เพื่อจะได้แสดง result อีกบรรทัดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรา ตามคำสั่ง printf เรา เราจัด format ให้แสดงเป็น percent c คือ หนึ่ง อักขระนะครับ โดยแสดงอักขระที่เก็บไว้ในตัวแปร ซี เอช ออกมาทาง percent c ตัวนี้นะ นี่น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นก็ จะทำในส่วนของให้ user ป้อนตัว operand นะครับ ตัว operand ก็คือตัวเลขนะ คือตัวเลข ก็จะพิมพ์คำว่า operand R A N D นะครับ operand เพื่อให้ user รู้ว่า จะต้องป้อน ตัวเลขละนะตรงนี้ เพราะเมื่อกี้ป้อนสัญลักษณ์เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ operand เราก็จะรับเข้าไปเก็บไว้ในตัวแปร x ที่เราประกาศไว้ข้างบนเมื่อกี้นะครับ โดยใช้ฟังก์ชันที่เราเคยสร้างคือ numeric input นะครับ numeric input นะอย่างนี้นะ โอเคครับ นี้ต้องเป็นวงเล็บปิด อ่า ฉะนั้นเมื่อเรารับ ค่าตัวเลขเข้ามาแล้ว เราก็จะเริ่มการคำนวณตรงนี้ละนะ ซึ่งเรายังไม่ได้เขียนนะตรงนี้ โดยที่จริงเราสามารถเขียนอย่างนี้ได้นะครับ ถ้า ch ก็คือตัวสัญลักษณ์เป็น ตัวบวก เราเขียนอย่างนี้ดูก่อนนะ ที่เราเคยทำกัน ถ้า ch เป็นบวกก็ให้ result เท่ากับ ค่า result เดิม นะเพราะเครื่องคิดเลขเราต้องเก็บค่าเดิมได้ใช่ไหมครับ มาคำนวณต่อได้ในรอบต่อไป result บวกกับ x อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ else if ch เท่ากับลบอย่างนี้นะ แล้วก็แสดง result เท่ากับ result ลบ x นะครับ งั้นตรงนี้เราอาจจะเริ่ม copy ได้ละ เพราะ คูณหารจะคล้ายกันนะครับ คูณ ระวังนะครับตรงนี้ แล้วก็หาร อ่าเราก็คำนวณ result มาได้นะโดยการใช้ คำสั่ง if else นะครับ if if else if นะครับ ที่เราเคยใช้กันก่อนหน้านี้ แล้วก็เมื่อคำนวณ result เสร็จก็จะวนลูปไปแสดงผลตรงนี้นะที่ที่คำสั่งบรรทัดที่ สี่สิบห้านะ printf ตัวนี้ เราลองแบบนี้ดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าจะ work หรือเปล่านะครับ compile ดู ลอง run นะครับ เข้า calculator ผมบวกกันแล้วกันนะ บวก มี ซ้อนสองตัวนะหนึ่ง สอง สามนะครับ ใช้ได้นะครับ operand เรา คือเอาศูนย์บวกกับหนึ่ง สอง สามก็ได้ หนึ่ง สามจุดศูนย์ศูนย์นะลองลบดูบ้างครับ ลบสิบก็แล้วกันนะคิดง่ายดีนะครับก็ได้หนึ่งร้อยสิบสามนะลองคูณสองดูนะครับ จะ work หรือเปล่าคูณสองก็ได้เป็น อ่าสองสองหกถูกต้องนะแล้วก็ลองหารสองดูจะต้องได้เท่าเดิมใช่ไหมครับ อ่าก็ได้หนึ่งร้อยสิบสามเหมือนเดิมนะครับถ้าจะเคลียร์ก็คูณศูนย์อย่างนี้หรือเราจะทำ อ่าทำตัวเคลียร์ต่างหากตัว C อย่างนี้ก็ได้นะแต่ผมไม่ได้ออกแบบตรงนั้นไว้นะครับ ตรงที่รับ และเปรียบเทียบ ซี เอช นะต้องทำเพิ่มเอง อันนี้เราก็ทำได้ เหมือนกันนะครับและก็มีข้อสังเกตอีกอย่างนึงคือ operand นี่มี เครื่องหมายมากกว่าตรงนี้สองตัวซ้อนกันนะเพราะว่า มากกว่าตัวนี้เป็นของ printf ที่เราสั่งให้ print operand แล้วมากกว่าแต่ไอ้เจ้าสัญลักษณ์มากกว่าอีกตัวหนึ่งทางขวานี่มาจากฟังก์ชัน numeric input นะซึ่งมีอยู่แล้วงั้นเดี๋ยวผมจะกลับไปลบตรงนี้ออกนะ เอาละเรากลับไปเมนูโดยกด อี เอส ซี นะครับ แล้วก็กลับมาเมนูแล้วก็ปิดไปนะครับ นั้นแต่เราจะทำอย่างแรกก่อนก็คือ ลบตัว เครื่องหมายมากกว่าออกจาก operand ตัวนี้นะครับเพราะว่าใน numeric input ตัวนี้มันแสดงอยู่แล้วนะครับ นี้จากที่เรา เขียนด้วย if else นะครับก็เขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่เราสามารถเขียนได้อีกวิธีหนึ่งนะ คือใช้คำสั่ง switch นะครับซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อนนะเดี๋ยวเราลองทำดูนะครับ ถ้าใช้คำสั่ง switch นะ switch ก็จะเขียนอย่างนี้นะครับ S W I T C H นี่ switch แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ค่าตัวแปรนะที่เราจะใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ซึ่งตัว switch เนี่ยจะทำงานได้เหมือนกับที่เราเขียนข้างบนนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะเขียนยังไงนะ โดยที่อยู่ข้างในเครื่องหมายวงเล็บเปิดและปิดตรงนี้นะจะเป็นตัวแปรชนิดเลขจำนวนเต็มนะครับจะต้องเป็นเลขเลขชนิดจำนวนเต็มนะซึ่งตอนนี้เราประกาศ ch เป็น char ก็เป็น ตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ ซึ่งมีความกว้างหรือความกว้างบิตนี่ ถ้าตามระบบ ดั้งเดิมนะก็แปดบิตนะครับ แต่นี่ขึ้นกับระบบปฏิบัติการด้วยนะแล้วขึ้นกับ โอ เอส แล้วก็ compiler ตัวนั้นนะ เอาละเราป้อน ch เข้าไปละซึ่ง ch ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุม switch ว่าจะให้ทำอะไรนะทำอะไรซึ่งจะให้ทำอะไรนี่ก็จะอยู่ใน สัญลักษณ์ปีกาเปิดและปิดตรงนี้ เข้าไปข้างในตัว switch ตัวนี้นะครับ ก็จะต่อด้วย case นะคำสั่ง case ตัวนี้ ซึ่งใช้ร่วมกันนะครับ switch case case คือกรณีนะ switch ก็คือให้สลับไปทำ ในกรณีที่ ch เป็น บวกนะถ้า ch เป็นบวก ถ้ากรณีที่ ch เป็นบวกก็จะทำในส่วนนี้นะครับ ทำบรรทัดนี้นะก็คือ result เขาเขียนให้เสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้อาจจะยังนึกภาพไม่ออก s result บวกหนึ่งอ่าตรงนี้เป็นเท่ากับนะ result เท่ากับ result บวกหนึ่งบวก x นะครับขอโทษนะครับ นี่ก็ เป็นลักษณะของการใช้ switch case นะ จากนั้นนะครับเมื่อ เราตรวจสอบแล้วด้วยคำสั่ง switch ว่า ch เรา ถ้าเป็นกรณีที่เป็นบวก ให้ result เท่ากับ result บวก x นะจากนั้นก็จะใช้คำสั่ง break เหมือนข้างบนนะเหมือนที่เราใช้กับ while do แล้ว do while นะครับ ให้ออกไปจาก switch ไปข้างนอกก็คือไปทำ while loop นี้วนต่อไปนะวนรอบต่อไป แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ เราก็จะ ผม copy มานะครับ ถ้าเป็นกรณีที่เป็น ch เท่ากับลบก็จะทำตรงนี้นะครับ เราไว้ให้ครบนะบวกลบ คูณ แล้วก็หารนะ มีเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะอย่างนี้นะครับ น่าจะครบละ ในส่วนการเปรียบเทียบ ch นะครับ เราแปลความหมายก็คือ ให้สลับไปทำกรณีที่ ch เป็นบวกนะ ที่บรรทัดนี้นะครับ result เท่า result บวก x แล้วก็ ออกจาก switch นี้ไปนะไปข้างนอกนะครับ แต่ถ้าเป็นลบก็ทำตรงนี้นะครับ ถ้า ch เป็นลบ ch เป็นบวก ลบคูณหารนะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่กรณีอ่าไม่ใช่กรณีบวกลบคูณหารนะเป็นกรณีอื่นๆ มันก็จะทำภายใต้ default ตรงนี้นะครับ คือ ปริยายนะเป็นกรณีที่เป็นโดยปริยาย เป็นเงื่อนไขโดยปริยาย ซึ่งเราก็จะสั่งให้มันทำอะไรก็ได้นะครับที่จริงตรงนี้ แต่ตอนนี้ผมจะไม่ให้มันทำอะไร ให้มันออกจาก switch นี้ไป นะครับ switch ไปอย่างเดียวนะครับ B R E A K นะตรงนี้ อ่ะเรียบร้อยละนะ นั้นถ้าเราลองสังเกตดูจะเห็นว่า เราสามารถใช้ if else นี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ switch case นี้ก็ได้นะแต่เราจะเห็นว่าโค้ดที่เขียนด้วย switch case สำหรับงานแบบนี้เนี่ย จะอ่านโค้ดได้ง่ายกว่านะครับ ซึ่งก็ก็ขึ้นอยู่กับ <laughs> ขึ้นอยู่กับคนอีกมั้งนะถ้ามองอย่างนี้บางคนอาจจะบอกข้างบนดูง่ายกว่า แต่เราจะเห็นว่าเรา ไม่จำเป็นต้องใช้ if else if else นี้ไปซ้อนกลับไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่า มันมีความ รู้สึกว่าจะอ่านง่ายกว่านะครับสำหรับ switch case แล้วก็ในบางกรณี สำหรับ compiler บางตัวก็เวลาเราสั่ง optimize code ก็จะทำให้โค้ดเราทำงานได้เร็วกว่าด้วยนะ มันจะ optimize ได้ง่ายกว่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไม่แน่ใจจะผ่านหรือเปล่านะ ลอง compile ดู ก็ ขอ build all อีกครั้งแล้วก็ run นะครับ นี้ทำด้วย switch case แล้วนะครับนี่ ป้อนสามก่อน ใช้ได้นะเข้ามานะลองบวกดู เอาค่าเดิมก็ได้ครับนี่ ถูกต้องนะครับ ลบ ลบสิบนะแล้วคูณสอง โอเคนะครับ ก็ หารสองนะสอง enter นะครับเวลากดตัวเลข enter ด้วยนะครับ แล้วก็กด esc เพื่อปิดโปรแกรมในส่วน calculator กลับไปที่เมนเมนูนะครับ เราลองใช้เมนูอื่นๆที่เราเคยใช้ว่ายัง work อยู่หรือเปล่านะเพื่อตรวจสอบว่าโค้ดเรายังดีอยู่นะ เราเข้าเมนูหนึ่งดูแล้วกัน temp ศูนย์ ใช้ได้นะครับสามสิบสองฟาเรนไฮต์ลองเมนูสองบ้างนะครับ temp ลบสี่สิบดู ก็มาลบสี่สิบนะยังใช้ได้อยู่นะครับลองกลับเข้าไปใน calculator อีกรอบ อืมยังถูกต้องอยู่นะครับก็ ลองบวกดูนะครับลองค่าอื่นดูนะครับ อลองป้อนทศนิยมบ้าง ยังถูกต้องอยู่นะครับ เหมือนจะมีตัวนี้เกินมาตัว โอเคนะครับ คูณสอง หารสอง อ่ะใช้ได้นะครับเรากลับไปที่ โปรแกรมเราในส่วนเมนูนะครับ ก็ จะเห็นว่าเราสามารถใช้งาน switch case ตรงนี้ได้แล้วนะแต่รู้สึกโค้ดผมจะยังแปลกๆนิดนึงตรงที่ว่าเรายังไม่ได้กำหนดค่าเริ่มต้นให้ result นะครับ แม้ว่าเราจะเห็นตอนรันนะครับ result เรานี่เป็น ค่าเริ่มต้นจะเป็นศูนย์นะก็แสดงว่า compiler กำหนดค่า result ให้เราเป็น ศูนย์เองอัตโนมัตินะครับ S U L T นะ เราก็ควรจะกำหนดเองนะครับ เพื่อจะ ให้ result เป็นศูนย์ก่อนเข้าไป นำไปใช้งานใน loop นะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ดูแปลกๆคือตรงบรรทัดที่ เจ็ดสิบหก นะครับผมสะกดตรงนี้ผิด แต่ compiler ก็ยอมให้ผ่านนะเดี๋ยวผมจะ D F A U L T นะ ตรงนี้แก้ไขด้วยนะครับ F A U L T อ่าถูกต้องแล้วนะเป็นตัวหนานะครับ แล้วก็สั่งเซฟนะครับแล้วก็ เลื่อนนั้น ผมจะลองบังคับให้โปรแกรม compile อีกทีหนึ่งนะครับโดยจะไปลบไฟล์ที่ ได้จากการ compile ก็คือ ไฟล์ exe ตัวนี้นะครับ ตัวบนนี่เป็น source code นะครับ calculator dot cpp ตัว calculator dot exe นี่เป็นไฟล์ที่เกิดจากการ compile เราก็ลบก่อนนะ เดี๋ยวเราลอง กลับมาที่โปรแกรมเรานะที่แก้ไขแล้วตรงนี้แล้วก็ลอง compile ใหม่นะครับ Ctrl เอฟ เก้า นะแล้วก็ ลอง build ใหม่ดูก็ได้ครับ กลับไปดูในโฟลเดอร์ก็จะเห็นว่า มีไฟล์ calculator ถูกสร้างขึ้นมาละนะ .exe นะตรงนี้ เป็นไฟล์ที่นำไปรันจอดำให้เราเห็นตรงนั้นนะครับ ลองรันดูนะครับ นี่เป็นไฟล์ตัวใหม่แล้วนะครับ ลองทดสอบ calculator ดู อ่า ขอโทษนะครับ ต้องบวกก่อน แล้วก็ ครับ ถูกต้องอยู่นะ ก็ใช้ได้นะครับ esc ปิดไปนะครับ ก็ถือว่า น่าจะถูกต้องแล้วนะ เดี๋ยวเราลองออย่างนี้ดูก็ได้นะครับ ปิดโปรแกรมก่อนนะครับ ลองหาตรงนี้ดู อันนี้ผิดแน่นอนนะครับ save แล้ว compile ใหม่ อ่า โปรแกรมทราบแล้วนะ compiler รู้ว่าเราเราพิมพ์ผิดนะครับ ก็ใช้ได้นะ ก็เดี๋ยวไปลองทดสอบเมนูที่เหลืออีกครั้งหนึ่งนะ compile ใหม่ save นะครับ ลองเมนูหนึ่งดูนะ ถูกต้องนะครับ ก็ลองเมนูสองดู ขอ test ค่าลบสี่สิบนะ ก็ถูกต้องนะครับ นั่นก็ น่าจะใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ แล้วพบใหม่ในคราวหน้าครับ สวัสดีครับ